เครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใดมีราคาแพงสุดในปัจจุบัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองในตลาดของวงการวิดีโอเกมคอนโซลกันหน่อยนะครับเรียกว่าตัวคลิปล่าสุดใช่ไหมครับที่พูดคุยกันไปในเรื่องของตัวการปรับราคาขึ้นของตัวเครื่องเล่นของทางฝั่งปูนินนะครับกับ Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกนะครับในทางฝั่งประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็มีการเปรยๆมาแล้วเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปหรือว่าในสถานการณ์ ข้างหน้านะครับก็อาจจะถึงคิวของตัว Nintendo Switch 2 ด้วยเหมือนกันนะครับกับในทางฝั่งประเทศอเมริกานะครับซึ่งพี่น้องเกมเมอร์ในบ้านเราเองหลายคนก็อาจจะทำใจไว้แล้ว หรือบางคนก็มองว่าคงจะไม่เกิดขึ้นกับบ้านเราหรอกนะครับเพราะว่าราคาของตัว Nintendo Switch 2 หรือว่าจะเป็น Nintendo Switch 1 เองบ้านเราเองก็ไม่ได้มีราคาที่ถูกมากซะจนเกินไปนะครับดังนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นตัวราคาที่เผื่อเอาไว้แล้วนะครับกับการปรับราคาขึ้นนะครับแต่ก็เหอะนะครับว่า ถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดแหละนะครับเราเองไม่สามารถที่จะไปห้ามให้ทางฝั่งปูนินหรือว่าทางผู้พัฒนาเกมนั้น ให้ stop กับตัวราคาปัจจุบันได้นะครับถ้าหากเขามีความจำเป็นที่จะต้องปรับราคาจริงๆนะครับซึ่งในตัวคลิปนี้นะครับตอนที่เปรยมาในช่วงตอนต้นเพื่อนๆก็อาจจะต้องร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมครับว่าอ๋อผมรู้แล้วไม่ต้องมาพูดหรอกนะครับว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใดที่มันมีราคาแพงที่สุดนะแต่เพื่อนๆอาจจะทายผิดในใจก็ได้นะครับว่ามันคือ PlayStation 5 Pro ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยนี่แหละมันคือเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีราคาแพงที่สุดใช่ไหมครับเพราะว่าในบ้านเรานั้นขายเท่าไหร่เพื่อนๆ2829นะครับถ้ามีโปรโมชั่นหน่อยก็จะเหลือสัก2726ใช่ไหมครับถามว่าแพงไหมก็ยังแพงอยู่นะถ้าซื้อเอาไปเทียบกับตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกเนี่ยซื้อได้ถึงเท่าไหร่3เครื่องได้เลยนะ ประมาณ3เครื่องได้เลยโอ้โหถือว่ามีความแตกต่างกับตัวราคาเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวอื่นๆพอสมควรเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากคนไหนที่ติดตามข้อมูลข่าวคราวในวงการวิดีโอเกมนะครับหลายๆแพลตฟอร์มก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ PlayStation 5 Pro ที่เพื่อนๆคิดนะครับเพราะอย่าลืมว่าตลาดของวงการวิดีโอเกมคอนโซลนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ PlayStation และก็ Nintendo นะครับเพราะตลาดโลกใบนี้ยังมีอะไรเพื่อนๆ Xbox ใช่ไหมครับ พอพูดมาแบบนี้เพื่อนๆว่าฮะ อย่าบอกนะว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีราคาแพงที่สุด หวยมันไปออกที่เครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ใช่แล้วครับถูกต้องนะครับเพื่อนๆอาจจะเกาหัวแกรกๆกันเลยว่าฮะมันเป็นไปได้ยังไงนะครับเครื่องก็สเปคก็ไม่ได้สูงกว่า PlayStation 5 Pro แต่ ทำไม ราคาแพงกว่า PlayStation 5 Pro สักงั้นนะครับอันนี้เราเอาดูตัวราคาไหมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวราคาใหม่ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับของตัวสกุลเงิน USD นะครับที่ถ้าผมจำไม่ผิดเลยก็คือจะเป็นการปรับราคาเมื่อสักประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก็ค่อนข้างที่จะช็อกพอสมควรเลยนะครับก็ถ้าหากเรามามองดูการตลาดของตัวฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox นะครับก็ดูค่อนข้างที่จะดูงงๆนะครับงงๆพอสมควรเลย เพราะถ้าหากเพื่อนๆดูนะครับว่าจะเป็นตัวราคาตัว Galaxy Black Special Edition นะครับที่มีราคาแพงกว่าตัว PlayStation 5 Pro สเปคก็ต่ำกว่านะครับมีบางส่วนที่เอามาเทียบเคียงกันได้ก็คือในเรื่องของตัว SSD ที่ให้มา2 TB เหมือนกันใช่ไหมครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวสีสันนะครับของตัว body จะมีความสวยงามมากกว่า PlayStation 5 Pro ใช่ไหม ถ้าจะมองแบบนั้น มันก็มองได้แต่ดูมันก็ทำแม่งทำแม่งใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆอยู่ในวงการการแข่งขันนะครับไม่ต้องอะไรหรอกนะครับเอาแบบขายของทั่วๆไปก็ตามนะครับถ้าคุณเองไม่ได้เป็นเจ้าตลาดนะครับคุณเองก็ต้องมีอะไรที่ มีความโดดเด่นมากกว่าคู่แข่งใช่ไหมครับและถามว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series มีอะไรที่มันโดดเด่นนะครับมากกว่าคู่แข่งบ้างล่ะนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเองไม่ได้เป็นผู้นำในตลาดด้วยอีกนะครับหลังท้ายมาเกือบโดยตลอดเกือบจะทุกเจเนเรชันนะครับและมาในเจเนเรชันนี้ก็โดน PlayStation เองค่อนข้างที่จะฉีกไปค่อนข้างที่จะขาดกระจุยนะครับในตรงส่วนนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับว่า Game Pass นะครับน่าจะเป็นตัวจุดไม้ตายของทางเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ใช่ไหมที่มีความคุ้มค่ามากกว่าของทางฝั่ง PlayStation ในยุคเวลานี้ถามว่ามันเหมือนกับในช่วงยุคแรกๆที่ตัวระบบ Game Pass ออกมาบุกตลาดหนักๆในปี 2021 22 ไหมก็ต้องบอกนะครับว่า ตอนนั้นอาจจะใช่นะครับแต่ตอนนี้ทาง PlayStation Plus ในตัวระดับ tier ต่างๆถ้าไปเปรียบเทียบกับ tier ระดับสูงสุดนะครับอย่างเช่นในทางฝั่งตัวพรีเมียมนะครับตัวนั้น ก็ต้องบอกเลยว่า PlayStation เองก็มีตัวระบบ Cloud Gaming นะครับ4K ไปแล้วด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวเกมที่แจกในแต่ละเดือนนะครับทั้งตัว Plus เองแล้วก็ตัว Catalog เองนะครับถามว่าตัวเกมแบบ Day 1 มีมาแซมบ้างไหมก็พอที่จะมีบ้างเหมือนกันนะครับดังนั้นในความแตกต่างของส่วนนี้จะบอกว่ามันแตกต่างแบบ 100% เลยมันก็ไม่ใช่แล้วกับในยุคปัจจุบันนะครับแต่ทำไมเขายังตั้งราคา แพงกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro ทั้งที่ตัวสเปคนั้นไม่ได้สูงกว่าเลย นะครับจะบอกว่าเป็นเพราะตัว Game Pass เหรอ ก็จะใช่ นะครับก็จะใช่แต่ถ้าเรามองนะครับว่าในเมื่อนะครับ Microsoft เองมองว่ายังไงก็สู้ไม่ได้นะครับกับในตลาดของวงการวิดีโอเกมคอนโซลในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแง่เรื่องของตัวผู้เล่นเองนะครับในแง่เรื่องของตัวประสิทธิภาพ performance นะครับถ้าหากปล่อยให้ PlayStation 5 นะครับปล่อยตัว PlayStation 5 Pro กินตลาดไปนะครับก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ พวกเขาเองนั้นยอมพ่ายแพ้แบบอย่างศิโรราบหรือว่าเอกฉันท์เลยนะครับไม่มีการขยับไม่มีการออกแผนบงแผน B แผน B อะไรออกมาต่อสู้นะครับก็คงจะมองว่าอ่ะในเมื่อเราสู้ต่างๆไม่ได้นะครับในหนทางต่างๆไม่ได้เนี่ยก็สร้างราคาออกมาให้มันดูแบบพรีเมียมซะเลยอันนี้เป็นมุมมองความรู้สึกของผมนะเพื่อนๆที่ผมมองไว้นะครับว่าอ่ะสู้อะไรไม่ได้สักอย่างเอาในราคานี่แหละนะครับเอาให้มันแพงกว่าตัว PlayStation 5 Pro ไปเลยนะครับจะได้รู้นะครับว่าถ้าของที่มันแพงกว่าก็แสดงว่ามันก็จะต้องเป็นของที่ดีกว่าใช่ไหม ซึ่งถ้าหากใครที่อยู่ในวงการวิดีโอเกมนะครับแบบจ๋าๆหน่อยนะครับก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ นะครับเพราะตัว Xbox Series X นะครับตัวราคาใหม่ในตัว Special Edition เนี่ยความแตกต่างที่มันชัดเจนเนี่ยมันก็คือตัว SSD นะครับที่เพิ่มขึ้นมาเป็น2 TB ใช่ไหมครับแต่ตัวประสิทธิภาพหรือว่าตัว performance ของตัว GPU เองเนี่ยมันก็คือตัวเดิมนะครับที่อยู่ในบนตัว Xbox Series X ที่เพื่อนๆซื้อมากันตั้งแต่ในยุคของปี 2020 นู่นแหละนะครับ ก็เอาไอ้ตรงส่วนนี้แหละนะครับทำให้ เหล่าพี่น้องเกมเมอร์คนไหนที่อาจจะไม่ได้ รู้ลึก นะครับแล้วก็ใช้การตัดสินใจแบบผิวเผินนะครับก็อาจจะไปมองว่าโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีตัวเครื่องเล่นเกมนะครับเนี่ยตัวเนี้ยราคาแพงกว่า PlayStation 5 Pro นะ ตั้งเกือบ30 ดอลลาร์ก็แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่ดีกว่าเด่นกว่าเจ๋งกว่านะครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องมุมมองตรงส่วนนี้ไหมนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกนะครับผมว่ามันจะต้องเป็นอย่างอื่นนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับเป็นความคิดเห็นของผมเองนะครับที่ผมมองว่า มันไม่ควร นะครับที่จะตั้งราคาสูงกว่าตัว PlayStation 5 Pro นะครับอย่างเอาให้แบบ อย่างแย่เลยก็คือราคาเท่ากันนะครับเรียกว่าหันไปดูหน่อยนะครับว่าเขา699แล้วก็699นะครับ แต่ก็รู้แหละนะครับว่าถึงตั้ง699ไปมันก็ไม่มีอะไรความอะไรแตกต่างใช่ไหมครับ จะไปสู้มันก็สู้ไม่ได้ก็เอาแบบนี้แหละนะครับตั้งให้มันสูงขึ้นไปเลย นะครับให้มันดูเป็นราคาพรีเมียม แล้วก็ทำให้พี่น้องเกมเมอร์คิดไปได้นะครับว่า มันน่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ เพราะราคามันแพงกว่า PlayStation 5 Pro โอเคครับสำหรับในคลิปวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับกับในตัวมุมมองนะครับความคิดเห็นในแบบฉบับของ aconztv กันประมาณนี้นะครับและอย่าลืมนะครับว่าถ้าเพื่อนๆคิดต่าง ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคลิปนี้ แต่ก็ขอวงเล็บไว้นะครับให้อยู่ในกรอบกันนิดหนึ่งและพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไป สวัสดีครับ